น้อยนะ เพราะว่าเอาเบิ้ลแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ถ้ารอบนี้ไลค์น้อย พี่แจ็คจะเลิกไม่เปิดซิกแพคนะคะ เอามาดูด้วยกันนี่นะคะ เอาทีละคนขยับไปนิดนึงลูกนั่งนั่งเอาดีๆค่ะ
ที่เป็น
ถ้ารอบนี้ไลค์น้อย พี่จะไม่เปิดอีกแล้ว พี่จะไม่ดูน้องหรอก นี่เดี๋ยวดู
เก่งเร็วเก่งเก่ง
เป็นยังไงเก่งสุดฤทธิ์อ้าว น้องหน้าตาดีแล้วชื่ออะไรลูก
ชื่อเบิร์ดครับ
น้องหน้าแดงหมดเลยอะ
อายุเท่าไหร่
ห้าครับ26ครับ
เฮ้ย26พี่เห็นแต่ใน Facebook แต่ว่าพี่เป็นแฟนคลับเขานะ พี่ก็กดไลค์ให้เขาอยู่เห็นบ้างไหม
เห็นครับเห็น
เห็นไม่ต้องอายค่ะโอ้ยดูสิอันนี้ก็อยากได้ซิกแพคเดี๋ยวนะพี่ขอนิดนึงเดี๋ยวนะลูกนะ
อันนี้อ้วนครับอันนี้อ้วน
อันนี้อ้วนให้ อันนี้เวลาที่เราเล่นออกกำลังกายนะคะ เราก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้แล้วก็ให้กระดอตุงๆนิดนึง แล้วก็ทรงผม
ป่ะกลับกันดีกว่า
มาดูเดี๋ยวทีละคนฌาปนกิจทีละคน มาดูดีๆลูกมาดูดีๆทรงผมเป็นยังไงบ้างคะ วิน่ารักอ่ะ
เขาไม่ดูทรงผมแล้วตอนนี้
นี่ วิน่ารักอ่ะแล้วทำไงให้มันมีปีกอ่ะเล่นยังไงคะนี่นิดนึงอ่ะ เล่นยังไงให้มันมีปีกออกมาอย่างนี้คะ เล่นยังไงคะ
ก็ใช้เทรนเนอร์ครับ
เทรนเนอร์นะคะยกดีๆค่ะ
เทรนเนอร์ดีครับ เยอะ
เล่นก้นเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงอุ้ย มาทีละคน
โอเคมาส่งน้องแล้ว
คนนี้มานี่ มานี่เลยอันนี้ลูกชายค่ะ
ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้ละ
นิดนึงอุ้ยเวลาอยู่บ้านทำไมโชว์นักโชว์หนา
หน้าแดงหมดแล้วอะ
หันหน้าไปนู่นถ้าวันไหนพี่ร่ำรวยแล้ววันไหนช่วยกันโชว์นะพี่จะไม่ลืมเลย
อืม
ไม่ดูเป็นยังไงเพื่อนๆค่ะ ก็น้องๆนะคะเวลาใส่เล่นกล้ามปุ๊บนี่นั่นนะ ใส่กางเกงอย่างนี้ได้ให้มันดูตรงนิดนึงค่ะมาทางนี้มันมืดมันมืด หานิดนึงค่ะไม่เห็นใช่ไหมโอเครู้เรื่องค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะเก๋ไหม
ค่ะ
เลิศนะคะอยากมีหุ่น
มันมืดอะพี่
หน้าแดงหมดแล้ว
เหรอมันมืดเหรอคะโอเคค่ะเจอกันมืดแต่น้องบอกว่ามืดมานี่ก่อน
ฮะ ผมตัวมืด
เห็นไหม เขาดำหรือเปล่า
อืม
โอ้เห็นนะคะเห็นนะเห็นซิกแพคเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ยมีผม
ต้อง
ป่ะ
ต้องเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายข้างล่างให้หน่อยนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้นะ